ถ้าปิดเสียงในภาพไม่ได้ก็ปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากเสร็จพิธีการก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ที่ยังพอมีเวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็ขออนุญาตที่จะมานำเรียนเพิ่มเติมในช่วงแรกที่ผมได้เกริ่น เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ขอนำทุกอินประจำปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้ขึ้นบนเวทีเพื่อประกอบพิธีเปิดกรวยเครื่องราช ถวายความเคารพ พระบรมพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้า
ผู้เข้าร่วมพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2564 ถึง 2565 การดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประชาชนเกิดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหมู่บ้านและชุมชน ด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมอบพระฉายาลักษณ์ชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2564 ถึง 2500 ลำดับที่ 4 กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านใต้วัดลาดหมู่ที่ 6 ลำดับที่ 5 กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านด่านหมู่ที่ 2 ตำบลนครอำเภอสัน ลำดับที่ 6 กองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมง ลำดับที่ 8 กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองแก่นมะเกลือ หมู่ที่ 13 ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองชัยนาท ลำดับที่ 11 ขุนอำเภอวัดสิงห์ ลำดับที่ 13 กองทุน ลำดับที่ 14 แขวงว่าหมู่ที่ 10 ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองชัยนาท ลำดับที่ 3 อำเภอวัดสิงห์ ใต้วัดลาดหมู่ที่ 6 ตำบลสัพยา อำเภอสัพยา กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแพรกศรีราชา หมู่ที่ 8 ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี ลำดับที่ 15 กองทุนแม่
ท่านสมัยพรประชาจิต ท่านปลัดจังหวัดชัยนาทท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดชัยนาทแม่ของแผ่นดินจังหวัดชัยนาท ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชน ที่ในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราชใช้ในการแก้ปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ เป็นกิจกรรมเสริมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งติดในหมู่บ้านได้อย่างแท้จริง การที่ท่านได้ รับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และท่านถือได้ว่าเป็นโอกาสอันเป็นมงคลยิ่ง ที่ทุกท่านในฐานะเครือของพระองค์ ในการขับเคลื่อนและขยายผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้วยการสร้างชุมชนหมู่บ้าน ให้เข้มแข็งเป็นผู้ดูแลดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ผมขอเรียนว่าการนำผู้เป็นผู้ที่เคารพอาสาแล้ว การสร้างความเข้มแข็งในชุมชน
หมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะ ปล่อยขบวนรถแห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกลับสู่หมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินวิ่งปล่อยขบวนรถ แห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ครับขอเสียงปรบมือสำหรับพิธีปล่อยขบวนรถแห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินชัยนาทครับและหลังจากนั้นจะได้แยกไปสู่แต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านต่อไปนะครับ
พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่
ครับและสำหรับช่วงนี้ขบวนแห่นะครับของกองทุนแม่ของแผ่นดินของ ราชของจังหวัดชัยนาท